ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงานะ พุ่งตรงจาก ภูเก็ตมาเมื่อกี้นะฮะ ไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นแบบ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ ที่แบบยื่นออกมา มองจากวิวข้างบนก็คือแบบสวยมาก นี่คือเขาหาปลาอะไรกันฮะ ปลากระบอก ปลากระบอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวประมง ชาวบ้านที่มาแบบ จับปงจับปลากันนะนะ แต่นี่คือที่ไฮไลท์ที่รู้สึกว่าเราอยากจะมาที่นี่ เราเริ่มต้นแต่เช้านะ เราออกจากภูเก็ตประมาณเจ็ดโมงกว่าๆตอนนี้ก็แดดแอบแรงอยู่เหมือนกัน มีตรงมีโต๊ะน่าจะแบบค้าคงค้าขายปลากันแถวนี้เลยนะ แบบขึ้นมาได้เลยก็ ค้าขายกัน ตรงนี้เลยนะ ได้บ้างไหมฮะ ยังไม่ได้เลย ส่วนใหญ่เขาตกปลาอะไรกันครับ
ปลาปลามงปลาอะไรพวกนี้
เหรอแต่มันก็ได้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
นี่คือหนึ่งในหาดที่สามารถดูวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆของจังหวัดพังงาฮะ ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็คือท่าเทียบเรือเก่า ที่ยาวออกไปกลางทะเลสวยๆ ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยออกมาหาปลาแล้วก็ค้าขายกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชายหาดที่สงบ นักท่องเที่ยวไม่เยอะมาก และห่างจากตัวภูเก็ตประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโล นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เราแวะตรงนี้เป็นที่แรกของทริปฮะ